สวัสดีครับ
นี่ครับ
พบกับรายการดวงปังฟังหมอโอมนะครับในช่วง
ครับ ช่วงพุทธคุณบุญพระคุ้มครองครับอาจารย์ครับ
วันนี้มีเรื่องเด็ดนะ เรื่องของความขลังตำนานความขลังของพระยอดธง
ครับ อ่า
หลายคนเคยได้ยินบ่อยนะ
คือ
เรื่องนี้พระยอดธงคือพระอะไรอยากรู้ไหมอยากรู้มากเลย
ใช่ คืออาจารย์พระยอดธงเนี่ย
ครับผม
ในสมัยโบราณเนี่ยสมัยตั้งแต่เริ่มต้นที่อยุธยาตอนต้นเนี่ย
ครับ ครับผม
พระยอดธงเนี่ยถือว่าเป็นพระที่พระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นผู้มีเขาเรียกมีดำริให้สร้าง
อืม
เพื่อที่จะแจกจ่ายทหารแม้กระทั่งส่วนพระองค์เองเนี่ย
ครับ
การสร้างยอดธงไปเพื่อที่เอาไป ประทับไว้ที่บนยอดธงนำรบ
หมาย ถึงยอดธงเวลาออกรบใช่ไหม
ใช่ครับ คือยอดธงที่นำรบเนี่ยคือถ้าเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเนื้อทองคำเนื้อทองคำนี่คือเขาเรียกบ่งบอกว่าถ้าทองคำเนี่ย
อ๋อ ครับ อ๋อเนื้อทองคำ ครับ
จะเป็นพระยอดธงของพระมหากษัตริย์
อื
ถ้าเป็นพวกออกเนื้อนาคก็จะเป็นพวกออกยาหรือเจ้าพระยา
ม ครับ อืม
เนื้อเงินนี่ก็เกี่ยวพวกแม่ทัพนายกอง
ครับผม
ลงไปจนถึงหัวหมู่ทะลวงฟันเนี่ยก็คือจะเป็นพวกเนื้อชินละ
ส่วนใหญ่พูดง่ายๆว่าจะมีเนื้อแบ่งแยกประมาณ4-5เนื้อนี้
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์
ก็จะมีทองคำ
ทองคำ
เนื้อนาค
เนื้อนาคเนื้อเงิน
เงินสำริดตะกั่วพวกเนี้ย
แล้วก็เนื้อสำริดตะกั่วก็ส่วนใหญ่จะตัวตะกั่วเป็นตะกั่วชิ้นเงิน
อ๋อ ชินเงิน
เป็นชิ้นเงิน
อ๋อแล้ว
ครับอย่างเนี้ยองค์เนี้ยจะเป็นออกเนื้อนาค
ครับผม เนื้อนาค
เป็นออกเนื้อนาคเนื้อนาคเนี่ยคือพอถึงระยะเวลาเนี่ยคือเขาจะออกคือเป็นเงินผสมนาค
เงินผสมนาค
สมัยก่อนที่เขาผสมมาหรือว่าเรียกว่า
หมายถึงว่ามันจะเป็นนาคที่แก่เงิน
ใช่คือถ้ามองเผินๆเนี่ยก็คือออกคล้ายๆสำริด
อ๋อสำริดอืม
คล้ายๆสำริดคล้ายๆสำริดเนื้อสำริดก็มี
ครับผม
คือพระยอดธงอยุธยาเนี่ยคือเป็นหลักเลยคือ
ครับ
พบมากที่สุดในที่กุราชบุรณะ
ราชบุรณะอ๋อกูใหญ่สำคัญ
ใช่ กุใหญ่สำคัญแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพระยอดธงที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือกุวัดไก่เตี้ย
ครับ
ที่ไปออกปทุมธานี
ว่าไก่เตี้ยปทุมธานี
เขาฝากกุ ใช่คือสร้างที่อยุธยาก็จริงแต่ว่าเขาเอาไปฝากกุที่วัดไก่เตี้ยที่ปทุม
อ๋อ ครับ อ๋อมีจารึกมีบันทึกไว้เหรอครับ
ใช่ครับมีจารึกมีบันทึกไว้แล้วก็เป็นที่ได้รับความนิยมมากเพราะว่าด้วยประสบการณ์พุทธคุณเนี่ยคือพระยอดธงเนี่ยคือเขาบอกว่าเกี่ยวเรื่อง
อ๋อ อ๋อ ครับ
เขาเรียกว่าชัยชนะไปเกี่ยวเรื่องแคล้วคลาดใช่ครับแคล้วคลาดคงกระพัน
ชนะศัตรู อืม ครับ
ทำอะไรคือเขาเรียกว่าไม่ตกต่ำเขาบอกมีพระยอดธงเนี่ยชีวิตไม่ตกไม่ต่ำ
อืม
ครับ
แล้วที่บอกว่าที่เจอในวัดวัดบางกะจะ
วังกระจ่างนี่คือสมัยก่อนเนี่ยคือที่จันทบุรี
ครับ ครับ
อันนี้คือเขาบอกเป็นสมัยพระเจ้าตากสินมหาราชก็คือเป็นอยุธยาตอนปลาย
อืม อ๋อ
คือในช่วงนั้นนะคือเป็นช่วงส่วนใหญ่พระยอดธงเนี่ยจะเป็นพระส่วนใหญ่นะครับอาจารย์จะเป็นพระปางชนะมาร
ครับ เพราะว่ามีหลายปางสิ
มีหลายปางมีทั้งปางเปิดโลกมีทั้งปางสมาธิมีหลายปางแต่ส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ อื ม
คือในช่วงอยุธยาเนี่ยคือเป็นช่วงที่เกี่ยวเรื่องศึกสงครามเยอะ
สงครามเยอะครับผม
เพราะฉะนั้นก็คือกุศโลบายคือก็ต้องเป็นพระปางชนะมารเป็นหลักเป็นหลัก
อืม
ซึ่งในสมัยอยุธยาเนี่ย
ครับ
คือผู้ที่ได้รับพระยอดธงเนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นบุคคลสำคัญที่ไปทำการออกรบแล้วก็เป็นบุคคลเป็นแม่ทัพ
อ่าเป็นแม่ทัพเป็นหัว ในหมู่ในกอง
ใช่ใช่แล้วก็ในการพุทธาภิเษกเนี่ยคือเขาบอกว่าต้องทำพิธีบวงสรวงที่ใหญ่มาก
อืม ครับ อืม
ใหญ่มากแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ย เขาบอกว่าพระยอดธงเนี่ยจะอยู่กับเส้นผมพระเกศาของพระมหากษัตริย์ คือปัจจุบันเนี่ยธงชัยเฉลิมพลเนี่ย
ยังไงครับ ครับ
ยอดเป็นยอดธงชัยเฉลิมพลเนี่ยก็จะเป็นพระยอดธงครับอาจารย์
อ่ะครับผม
แล้วก็จะมีเกศาของเส้นพระเจ้าเขาเรียกเส้นพระเจ้าของพระมหากษัตริย์คืออยู่ในที่เดียวกันการจะทำพิธีอะไรสุดแล้วแต่เนี่ยจะต้องทำในพระบรมมหาราชวังในการอัญเชิญพระยอดธงเนี่ย
เส้นพระเจ้า ครับผมอืม ครับ อืม
ประดิษฐานไว้ที่บนยอดธง
ครับ
แล้วเวลาทำการแจกจ่ายหรือทำการมอบธงชัยไปเนี่ยให้กับทหารเนี่ยจะต้องทำพิธีเจริญพุทธมนต์เจริญพระพุทธมนต์เนี่ยใน พระบรมมหาราชวังครับอาจารย์
ครับ
ครับ
พระทองนี้ต้องบอกก่อนว่าเกี่ยวข้องกับการรบโดยตรงสมัยก่อน
การรบโดยตรงใช่
อายุการสร้างประมาณ400กว่าปีส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เนี่ยคือถ้าตอนต้นยุคแรกเลยเนี่ยอาจารย์จะอยู่ประมาณสัก600
ครับ
ปี
อืม
แล้วก็ไล่เรื่อยลงมาจนถึงช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็มี
ครับ
ครับ
พระยอดธงนี้คือเจอทั่วประเทศไทยไหม
ถามว่าทั่วประเทศไทยไหมคือส่วนใหญ่จะเป็นเจอตามจุดหัวเมืองใหญ่ อย่างคืออยุธยานี่คือเมืองหลวง
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ไปทางลพบุรี
ครับ
ไปทางนครศรีธรรมราชแล้วก็ไปทางจันทร์
อ๋อ
ก็คือเป็นเขาเรียกเป็นชั้นหัวเมืองใหญ่
ครับ
ครับผม
ถ้าเป็นกุนิยมนิยมอย่างเงี้ย
ครับ
ค่านิยมของปัจจุบันเนื้อทองคำเนื้อเงินพวกเนี้ยราคาสูงไหมครับ
คือถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยอาจารย์คือถ้าเป็นกุราชบุรณะก็จะอยู่ที่หลักแสน
หลักแสนนะครับโอ้
หลักแสนทองคำนะ
อาครับผม
หลักแสนนี่คือถ้าสวยนี่ก็อยู่หลักแสนกลางถึงล้าน
องค์เนี่ยประมาณกี่กรัมส่วนใหญ่ประมาณถึงบาทไหม
ประมาณส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณบาทกว่า
บาทกว่าๆก็โอเคเพราะว่าหนึ่งตอนนี้ทองคำก็
บาทกว่าใช่ ใช่
40,000กว่าแล้วนะ
และทองเนี่ยที่ใช้เนี่ยแต่ว่ากู่ที่แพงที่สุดอาจารย์คือเป็นกู่วัดไก่เตี้ยปทุมธานี
ครับ อ๋อไก่เตี้ย
องค์เป็นล้านครับ
ครับผม
องค์เป็นล้านแต่ว่าทองเนื้อทองคำเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากเพราะว่าทองคำเนี่ยคือที่สร้างเนี่ยคือเพื่อที่เขาเรียกเป็นสัญลักษณ์ยอดธงให้กับพระมหากษัตริย์ออกรบนำทัพเป็นจอมทัพ
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยเขาว่าไปใช้ทองนพคุณ ในการมาหลอมมาสร้างครับอาจารย์
อืม ครับผม
ครับ
อันนี้ในรูปก็คือพระเนื้อทองคำเหรอครับ
อันนี้เป็นทองคำอันนี้จะเป็น สมัยอยุธยาตอนช่วงตอนปลายต่อไปออกที่ กู่มหาธาตุที่นครศรีธรรมราชครับ
อ๋อนครศรี
นครศรีก็คือ
ภาคใต้
ใช่คือพระพักตร์เนี่ย
ครับผม
คือพระเนตรเนี่ยจะโปนหน่อยแล้วก็พระเกศจะยาว
อืม ครับผม
ช่วงยอดธง ก็คือแต่ละ เขาเรียกว่าแต่ละศิลปะเนี่ยแต่ละที่เนี่ยก็คือจะมีศิลปะที่แตกต่างกันไป
ครับ ครับ
แต่ว่าเอกลักษณ์ก็คือจะยอดธงเนี่ยก็คำว่ายอดธงนี้ก็คือจะมีเดือยอยู่ใต้ล่างมีก้าน
อ๋อเดือยเป็นก้านครับผมอืม
มีอยู่ใต้ล่างก็คือเหมือนเอาไว้ประดิษฐานเวลานั่นก็คือ เจาะยึดหมุด
ครับ
นะครับผม
ถ้าเป็นเนื้อธรรมดาราคาสูงไหมพวกก้อยไก่เตี้ยพวกนี้ครับ
ถ้าเป็นเนื้อธรรมดาถ้าเป็น
เนื้อชินเนื้อตะกั่วพวกนี้ครับ
เนื้อชินตะกั่วถ้าสภาพสวยถ้าเป็นชินเงินนะครับก็จะอยู่ที่หลักหมื่น
อืมหลักหมื่น
จะอยู่ที่หลักหมื่น
ครับ
คือยอดธงเนี่ยคือเขาพุทธคุณเนี่ยเขาบอกว่าคือ สามารถครอบคลุมได้ทุกอย่าง
อืม
เพราะว่ากันเพศกันภัยเพราะว่าคือเวลาเขาพิธีพุทธาภิเษกแล้วเนี่ยคือเขาใช้พระคาถาที่ครอบคลุมหมด
ครับ
ในการที่ออกไปออกรบเนี่ยคือเกี่ยวเรื่องแคล้วคลาดเขาบอกบางครั้งอ่ะขอห้ามฟ้าห้ามฝนก็ได้
ครับ อื
ก็คือเป็นพระเครื่องที่ศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณจนมาปัจจุบันเนี่ย
ม ครับ ครับ
พระเกจิก็ยังมีการสร้างยอดธง
อ๋อ
เพื่อที่ว่าคือเป็นกุศโลบายว่าคือเป็นกำลังใจให้ผู้ที่บูชาไปเนี่ยเกี่ยวเรื่องมียอดธงและชีวิตไม่ตกต่ำ
อย่างนี้พวกทหารตำรวจก็ต้องคงชอบเป็นพิเศษเลยครับ
แน่นอนครับคือพระยอดธงนี่ก็คือ
ในคอพี่เนี่ยเนื้ออะไรครับเนี่ย
อย่างผมเป็นเนื้อทองคำ
โอ้ทองคำเหรอครับผม
ใช่
องค์ไม่ได้ใหญ่มากเลยครับองค์นี้
คือ องค์ไม่ใหญ่ครับคือถ้าทองคำจะองค์ไม่ใหญ่จะองค์ไม่ใหญ่ครับ
แล้วครับ อันนี้กุไหนครับนี่
อันนี้เป็นออกกู่ที่วัดมหาธาตุที่นครศรีธรรมราชที่องค์ที่อยู่
มหาธาตุนครศรีอ๋อ
ในรูป
ครับ
ก็คือพระยอดธงเนี่ยคือทหารตำรวจเนี่ยส่วนใหญ่จะนิยมเพราะว่า
ครับ
เกี่ยวเรื่องให้ความมั่นใจ
อ๋อแล้วองค์นี้ใช่ไหมครับ
ให้ความมั่นใจให้เขาเรียกเป็นกำลังใจ แล้วก็เขาว่าทำอะไรแล้วชีวิตจะไม่ตกต่ำเขาบอกมีพระยอดธงจากชีวิตจะไม่ตกต่ำครับอาจารย์
อืม สุดยอดครับ อืม
ครับผม จนสมัยเนี่ยคือคำพูดเนี่ยที่เซียนพระผู้ใหญ่นะ
ครับ
แล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีคำพูดว่า เวลาแขวนพระถ้าเกี่ยวเรื่องการจะออกรบหรือว่าแม้กระทั่งนักการเมืองที่จะออกไปเลือกตั้งเนี่ยก็นิยมพระยอดธงแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะมีคำพูดที่ว่าชัยวัฒน์ยอดธงปกเกล้าสามองค์เขาบอกแขวนไปเนี่ยคือหนึ่งมีพระชัยวัฒน์ทำอะไรก็มีความ
ครับ อ่าฮะครับ
ชัยชนะยอดธงคือได้ที่หนึ่ง
ครับ
จุดสูงสุดก็คือไม่ตกไม่ต่ำปกเกล้าคือพระนาคปก
ปกเก้าคืออะไรครับ หน้าปกอ๋อ
เขาเรียกว่าทำอะไรเขาจะคุ้มภัยเขาเรียกชัยวัฒน์ยอดธงปกเกล้าอันนี้คือเป็นพระที่เกี่ยวกับเรื่อง ให้ความมั่นอกมั่นใจ
เวลาเราเจอพระยอดธงในกุเนี่ยเราเจอเฉพาะพระยอดธงหรือว่าพระอื่นๆด้วยส่วนใหญ่ที่เป็นอย่างเช่นว่าพระวัดไก่เตี้ยอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เนี่ยคือ ในกู่วัดไก่เตี้ยปทุมธานีครับอาจารย์คือจะมีทั้งพระยอดธงแล้วก็มีพวกพระบูชาแล้วก็มีพวกพระเครื่องเป็นเนื้อชินเนี่ยอยู่ในนั้นด้วยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพระที่มาจากอยุธยาเพราะว่าสมัยนั้นน่ะคือ
ครับ อืม ครับ
ทางการเดินทัพเนี่ยจาก
ครับ
คือถ้าทางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
ครับ
ก็คือก็ส่วนใหญ่ก็จะ มาจาก อยุธยาแล้วลงมาที่ปทุม
อืมครับ
ครับ ก็คือจะมีศิลปะของพระที่อยุธยาเนี่ยอยู่ที่ปทุมธานีเยอะแต่ส่วนใหญ่ปทุมธานีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย
สุดยอด ครับ
คือถ้าเป็นพระเครื่องในพื้นที่เนี่ย
ครับ
จะเป็นลักษณะออกไปทางมอญซะมากเพราะมอญส่วนใหญ่จะอยู่ทางปทุม
อ๋อ อ๋อครับ
เขาเรียกติเขาเรียก ยกครัวมา
ยกครัวมาสมัยก่อนใช่พระราชทานที่ดินให้ตรงบริเวณปทุมธานีเยอะแล้วก็ที่แถวพระประแดงนะครับผม
ส มัยก่อนครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
สุดยอดจริง
ใช่ อันนี้
โอ้
อันนี้ก็คือเป็นยอดธงบางองค์ไม่มีก้านก็มีนะก็คือเป็นการหล่อช่อขึ้นมาแต่ว่า
เหรอครับ หล่อช่อ
ก้นก็จะมีเขาเรียกเป็นการหล่อโบราณสมัยก่อน
เรา โบราณนะครับ
เป็นหล่อโบราณ
อันนี้หล่อทีละองค์หรือเราเป็นช่อแบบเหมือนพระกิ่งครับ
คือ หล่อทีองค์สมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีหล่อเป็นช่อจะหล่อได้ทีละองค์
อ๋อทีละองค์
และแต่ละองค์เนี่ยขนาดก็จะไม่เท่ากัน
อ๋อ
ศิลปะการแต่งก็คือ การแต่งเนี่ยก็คือแต่งด้วยมือเลย
เหมือนกับมัดหุ่นเทียนทีละองค์คล้ายๆอย่างนั้นป่ะครับ
ใช่ขึ้นหุ่นเทียนทีละองค์แล้วเพราะสมัยก่อนเนี่ยคือ
อืม ครับผม
โลหะเนี่ยที่จะมาสร้างเนี่ยอาจารย์
ครับ
คือจะต้องเป็นมวลสารโลหะที่ศักดิ์สิทธิ์
อืมครับ
แล้วก็ต้องผสมพวกแร่เหล็กน้ำพีแม้กระทั่งเนื้อทองคำเนี่ยก็จะมีผสมแร่ที่เกี่ยวเรื่องแร่มงคล
อืม
ผสมเข้าไปเพราะว่า แต่ว่าเนื้อทองคำเนี่ยคือโดยเฉพาะเนื้อทองทุกคุณเนี่ย
ครับ
ก็คือจะหายากเขาก็ถือว่าเป็นทองเนื้อเก้าเพราะฉะนั้นนะเขามีคุณในตัว
อ๋อ ครับ
แต่องค์จะไม่ค่อยใหญ่ก็คือขึ้นอยู่กับ ช่วงเวลานั้นน่ะ
ครับ
ได้โลหะ มามากน้อยแค่ไหน
วิธีการดูคร่าวๆมีวิธีการดูแบบเฉพาะไหมหรือว่าโดยรวมนะครับผม
คือถ้าเป็นพระกุที่ถึงยุคอาจารย์คือต้องดูพิมพ์ศิลปะเป็นหลักสองดูความเก่าของกระแสโลหะ
ครับ
ความเก่าของกระแสโลหะเนี่ยคือพระเนี่ยคือจะต้องมีความแห้งพอส่องเข้าไปในเนื้อพระเนี่ยวันหน้าพระเนี่ยจะต้องมีความแห้งแล้วกระแสโลหะพอส่องเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีพวกเส้นใหญ่คล้ายใหญ่เขาเรียกใยแมงมุม
อืม ครับ อืม
คือส่องไปเพราะว่าเป็นพระที่หล่อมาอายุเป็นร้อยร้อยปีครับอาจารย์
ครับ อืม
คือหลักการดูก็คล้ายๆกับพระรูปหล่อแต่คราวนี้พระรูปหล่อคืออายุการสร้างยังไม่มีความอายุเท่ากับ
ครับ ครับ
พระยอดธงเพราะพระยอดธงเนี่ยเป็นพระอายุหลักเป็นร้อยปี
อืม ครับ
บางองค์เนี่ยคือสร้างอยู่ในยุคเดียวกันกับเขาเรียกว่า พระนางพญาก็มี
อ๋อนางพญา
เพราะว่าก็คืออยู่ในศิลปะยุคนั้นนางพญา
ครับผม อืม
ผงสุพรรณเนี่ย
ครับผม
คือศิลปะอู่ทองเนี่ยยอดธงศิลปะอู่ทองเนี่ย
ครับผม ครับ
ส่วนใหญ่ก็มีที่กูชุมนุมสงฆ์ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอันนั้นก็จะเป็นพิมพ์ใกล้เคียงกับพระผงสุพรรณ
ครับ
ครับผมแต่เพียงว่าเป็นเนื้อโลหะเป็นยอดธงแค่นั้นครับอาจารย์
สุดยอดนะวันนี้ก็ได้ความรู้ในเรื่องของพระยอดธงนะแบบครบถ้วนเพราะว่าที่บอกคือผมก็สงสัยเอ๊ะพระธงนี่คืออะไรเกี่ยวอะไรกับธงเกี่ยวอะไรกับเป็นยอดธงคือยังไงก็คือสมัยก่อนคือเป็นพระที่เอาไว้
ครับ ครับ อ่า ใช่
เขาเรียกอะไรสวมบนธงชัย
อ่าใช่เขา
ออกรบ
ใช่เขาเรียกว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่าธงชัยออกรบก็คือเป็นยอดธงก็คืออยู่บนยอดธงจริงๆ
ครับ อืม
แต่พอถึงเวลาที่ออกรบ จากสงครามเสร็จเรียบร้อยได้รับชัยชนะมาปุ๊บเขาก็จะอัญเชิญพระยอดธงเนี่ย
เสร็จ ครับ ใช่
มาประดิษฐานบรรจุ
จุในกุเหมือนเดิม
ในกลุ่มเหมือนเดิมบางใช่
บางครั้งก็เชื่อว่าไม่เอาพระเข้าบ้านบางครั้งก็เชื่อว่าเพื่อสืบศาสนาต่อไปบางครั้งเพื่อว่าเผื่ออนาคตมีสงครามได้เอามาให้คนรุ่นหลังได้บูชาติดตัวไว้เป็นมงคลชีวิตนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับอาจารย์ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
สุดยอดนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โนตที่ได้ความรู้เรื่องของพระธงเพราะคนหลายคนสงสัยอยู่
ครับ ใช่ครับ
พระธงนี่ตกลงเป็นพระที่ เกี่ยวกับธงยังไงแล้วมีพุทธคุณยังไงบ้างวันนี้ก็ครบถ้วนนะว่าเป็นพระที่เกี่ยวข้องกับอำนาจบารมีเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่การต่อสู้เพื่อชัยชนะต่างๆนะครับผม
ครับ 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 ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็ขอบคุณพี่โนตมากๆที่ให้ความรู้กับทางรายการแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามพวกเรานะครับเข้าสอบถามพวกเราได้ที่รายการ
ครับ ครับ ครับ
หมอโอมถอดรหัสชีวิตนะครับผมแล้วก็ที่ YouTube เราคือสารพันเรื่องดวงโดยหมอโอมนะครับผม
ครับ
ขอบคุณทุกท่านครับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ